สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเสาร์ของมื้อวันที่ สิบเจ็ด ค่ะเดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ครูจันทรเราก็มาค่ะพี่น้องบอกเม็ดเดียวเลยค่ะสามตัวเม็ดเดียวค่ะพี่น้องค่ะเอาเช้านี้นะคะ แนวทางของปู่ยาเทวดาแล้วก็ครูจันทรค่ะ แนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ การค่ะ
เออตอนเด้อด้วยเสียของเด้อ channel ของเด้อมันนัดประชารัฐเพื่อกับตัวประเทศเด้อ
ค่ะผู้การนมัสการปู่ค่ะ
ในทางจะ
ค่ะปู่
เนี่ยในทาง
ค่ะ
ในทางก็ ในทางก็นี่แหละก็ ฝันผู้จนท่อนจนส่งให้เรา
ค่ะ
ความฝัน ขึ้น
ค่ะ
ไปผู้เฒ่าละมาก ผู้เฒ่ามา
ค่ะ
แบบมาเฮ็ดบังสกุลหา
ค่ะ
เออ จะบังสกุลหาหาคนตายล่ะ
ค่ะ
ก็เลยถามว่าได้โชคตัวได้เงินเห็นเราห้องใจ
ค่ะ
แล้วก็ บอกศูนย์ ตายแล้วครับศูนย์
ค่ะ
หาผู้เฒ่าศูนย์เจ็ดเก้าว่าซั่น
โอ้ตัวเก่าตัวนี้ครับปู่
เออศูนย์เจ็ดเก้า
ค่ะ
มันตัวเก่าก็เลยว่าบอกว่าซั่นล่ะ
ตัวเก่าเล่าเนาะปู่
เออเราก็ว่าซ้ำมันเราว่ามีบุญมันจะบุญหาคนตาย
ค่ะ ค่ะปู่
นี่แหละแม่อยู่เนี่ย เนี่ย แม่คู่เพชรบุญละว่าซั่น
ค่ะ
อืม เออถ้าว่าเด็กตัวนั้นโชคไก่โชคใจว่ามันคือที่เก็บ แล้วก็ว่า ศูนย์เจ็ดเก้าว่าซั่น
อืม ค่ะปู่
ถ้าเราก็ดีมัน เจ็ดเก้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เป็นกันเนาะ
แม่ค่ะปู่
เพิ่นก็ให้ตัวเดียวตัวนี้นะเพิ่นบ่ให้หลายเพิ่น หางเดียว
ค่ะ
อืมหางเดียวก็เรียกเป็น ก็เจ้ามา อาบน้ำมนต์ไหม
ค่ะ
เออมันขึ้นตัวเทียนไปมันแล่นขึ้นตัวงามงาม
ตัวไหนล่ะครับปู่
นี่แหละเนี่ยมันเป็นมันก็ขึ้นหนึ่งหานะ
ค่ะ
อืมหนึ่งหา คู่เดียวมันมีหนึ่งหา
ค่ะ
อืมขึ้นงามเลย
ค่ะปู่คะ
โอ้ยเป็นหามันก็เป็นตัวแรกไปเป็นหนึ่งก็ทีไปวันนี้ตัวที่สองก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นหาได้ไหม
ค่ะ
ก็ยังเด็กกันภาษาอังกฤษล่ะ
ค่ะปู่
เอองามขึ้นมากแล้วมันเนาะ
ค่ะ
เออลองเมืองละครับที่โอ้เศร้าหนาวบ่หนาวเลย
บ่หนาวแล้วค่ะปู่บ่หนาวสองมื้อแล้วเด้อค่ะปู่
เออ
ค่ะเอาปู่อั่น
เรื่องหนาวแล้ว
ไปบิณฑบาตจั่งใดคะนี่ค่ะปู่
ที่ซาเล้งเนี่ย
โอ้ขี่ซาเล้ง
เนี่ย
อันอัน
อีกวันนี้ใช่ไหม
มื้ออั่นมื้อวานนี่เป็นจั่งใดคะปู่ไปไปเบิ่งว่าไปเบิ่งรถค่ะ
มึงรถว่ารถเกี่ยวเกียร์ธรรมดาวันนี้เพิ่นก็ซื้อมาอีหลีไปซื้อว่าโยมมันวนปวดผ้าไปซื้อรถเกียร์ธรรมดาวันนี้ว่าเป็นขนเอาหักไปที่นี่โค้งก็ดังปุ๊ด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 
อ๋อ
เดี๋ยวถึงล่างก็ดังโค้งข้างข้างโอ้ยรถหมื่นกว่าหมื่นหมื่นห้าหมื่นหก
ค่ะ
เขาขายผิดที่เลยเออคิดว่าจะว่าเห็นอยู่ขี่มาคนพาไปมือนี่นะก็โอ้ยเมื่อว่าเขาท่าหรอกมันมันมันนั่นดังสู่ขั้นเก่าไว้ขั้นเก่ามันยังนิ่งกว่าเด้ข้างล่างนะข้างล่างมันมาดังนี่กัน
ค่ะ โอ้ อันนี้ดังพรวดๆอยู่ติค่ะปู่
เออดังปวดปวดอยู่ว่าอยู่ในพ่อมือสองมือยัง
สิได้ซ่อมอีกแล้วเนาะ
ถือว่าถือว่าสอง โอ้ยโยมมันฝ่าปวดยืมเงินไปซื้อแต่สองหมื่นสามสองหมื่นหกเก้าของสี่ก็มีพ่อที่พ่อเห็นไหนก็ฝ่าเราดิ้นรนโอ้โหไงฮะอีให้อีวันเงินโยมเหมือนกันเว้ยโยมโยมฝ่า
เอ้า บัดนี้ปู่ได้เอามาบ่คะบัดนี้
เอามาตัวขี่มาวิ่งมา
เอาแล้ว
มาก็มากับคนเอาไปพุ่นแล้วเอาไปเยี่ยมพุ่นพุ่นแล้วก็ไปว่าแล้วรถดังตัวผมเนี่ยก็ดังโคข้าโคข้าโคข้าก็
โอ้เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยอั่นเพิ่นก็เลยซื้อเอาติค่ะปู่
เบียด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  เบียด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 ก็ลากล้อคนเนี่ย
โอ้
โอ้ยรถพอดีรถจดย่อมแมวแต่เขาพ่นผีแล้วก็ย่อมแมวขายเนี่ย
มันบ่ดี อ๋อเพิ่นอั่น
ตั้งหาก
ผู้นั้นผู้นั้นเพิ่นก็เลยปู่ก็เลยให้ผู้นั้นเพิ่นเอาปู่บ่เอาแม่นบ่คะ
ก็ยังไงพ่นผู้แล้ว
มันบ่ดีเนาะเราก็บ่อยากได้เนาะค่ะปู่
อืมเบอร์มันก็มีหกแปดห้าหกนี่ละ
หก
อืม
หกแปดนี่หกแปดห้าหกนี่คือทะเบียนรถติค่ะปู่
คือรถ รถคันใหม่รถคันใหม่รถคันใหม่หกแปดห้าหกนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วมันใจรถคันเก่าอีเลยนะคันเก่านี่คันเก่าก็มีเก้าศูนย์แล้วมาเก้าศูนย์
ค่ะ
คันเก่าก็
ค่ะ
สามเก้าศูนย์นะ
ค่ะ
อืม ก็มีคู่หนึ่งเจ็ดสามเก้าแล้วก็เก้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เรียกรถปูฮะ
ค่ะ
อันนี้ปูอ่ะ
เจ็ดสามเก้ากับเก้าสามศูนย์ที่ค่ะปู่มันมันเป็น
อืมเจ็ดสามเก้าศูนย์ไงสี่ตัว
เออ มันเป็นสี่ตัวเจ็ดสามเก้าศูนย์มันมีหาทางหน้าพร้อมตัวหนึ่งเนาะค่ะปู่
เออหาหาหาตัวนึงอยู่ตั้งหนา
ค่ะ
โตโยต้ารุ่น
ค่ะ
เก่าๆรุ่นขี่ไปต่ำเสานี่พังแต่ข้างหน้าวะ
<laughs>
รุ่นนี้ทั้งหมดแหละ
ค่ะ
มันว่ากันรุ่นไม่เบื่อเบื่อนี่พ่อถ้าก็สิบ่ยังก็ได้บ่
ค่ะปู่
อืม
โอ้รถรุ่นเก่ามันแข็งแรงเนาะค่ะปู่
เออมันแข็ง
ค่ะ
แต่ย้อนโทรศัพท์นี่ละโทรศัพท์เบอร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 ์ไม่พูดนี่ละเบอร์นี่ก็เบอร์หกแปดศูนย์หกแปดนี่ละ
ค่ะ
เออครับเอออะไรกดโทรศัพท์กดขึ้นมาเนี่ยกดกดถึงเลยคนเราอยู่ทางปุ่นมันคนเราว่าคือบ่เมาหรอกมันมาลงที่ว่าว่าก็ลงอีดีแหละ
<laughs>
เออ
ค่ะปู่
บ่เป็นหยังปูบ่เป็นหยังดอกสบายดีอยู่โยมโทรมาหาหลายสายอยู่
ค่ะ
โทรมา
ค่ะปู่
หมดแฟนครับแฟนครับโทรมาหลายครับเก็บแทนเก็บไม้เก็บไม้ว่าหลวงปู่ว่า
ค่ะ
ตั้งเชียงใหม่โทรมาบอกให้อัดนี่ละเจ็ดเก้านี่ละเอารถเจ็ดเก้า
ค่ะปู่
มันทำแม่งทำแม่งก็ยังเดียวเจ็ดเก้าเนี่ยอยู่ในรถน่ะ
ค่ะปู่คะ
อืมกูอย่างตอนแล้วก็ไม่เห็นบอกสิคุณหาพวกเขาคนตาย
ค่ะ
พระพระน้ำเกียรติ
ค่ะ
ผู้เฒ่าน้ำเก้าตายศูนย์กูจะไม่เล่าตีให้ศูนย์เจ็ดเก้านะตัวเดียว
ค่ะปู่คะ
อืม
ได้ค่ะปู่
ละเดี๋ยวป้อน
ค่ะ ค่ะปู่
ป้อน เอฟ ซี เอฟ ซี ทั่วประเทศเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดเป็นวิมานเขาตะเจ้าเอ่อคือเห็นเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญให้เจ้าของคือการใส่บาตรใส่ยังเฮ็ดบุญให้เจ้าของเนี่ย
ค่ะ
อธิษฐานว่ามันเฮ็ดให้แต่ให้คนมีดวงวิญญาณเนี่ยดวงวิญญาณเขาเฮ็ดให้เจ้าของให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อายุยืนให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวยอยู่เย็นเป็นสุขบ่มีโรคมีภัยนั่นน่ะ
ค่ะ
กุศลรัตนตรัยคุ้มครองล่ะ
ค่ะ
คนแรกคนแรกคนที่ตามให้เบิ่งแล้วรวยเสียของเรื่องแนวนี่ล่ะเพิ่นเออมันก็ตื่นกันเด้อมาโทรหาปู่
ค่ะ
ดีละปู่ก็ประมาณสักหกโมงกว่าหลังค่อยเดินบิณฑบาต
อ๋อ ค่ะปู่ได้ค่ะ
เออมีความสุขความเจริญเด้อ เอฟ ซี บ่มีโรคมีภัยละ
ค่ะ
พระหลวงปู่ศิลาคุ้มครองเดินทางปลอดภัยแอดมินเดินทางปลอดภัย ไอ้โศกๆมันมันทุกคนทุกคน
ค่ะปู่ ค่ะปู่
ไอ้ต้องต้องแอดมินดังๆเนี่ย
ค่ะ
ผมจะต้องเป็นดัง
<laughs>
อาจะเล่นป้อนนะจะเล่นป้อนนะ
ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เออจะเล่นป้อนจะเล่นป้อน
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะ อ่าครูจันทรก็มาบอกค่ะเม็ดเดียวเลยค่ะพี่น้องคะเสาร์นี้ศูนย์เจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้องคะศูนย์เจ็ดเก้านะคะ ตัดเป็นสองตัวก็จะเป็นเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าศูนย์นะคะเน้นๆก็คือเจ็ดเก้านี่แหละค่ะพี่น้องคะ อ่าเสาร์นี้นะคะปู่แล้วก็บอกเกี่ยวกับทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถของปู่ค่ะหกแปด ห้าหกเจ็ดสามเก้าเก้าสามศูนย์พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางเสาร์นี้นะคะแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแนวทางของปู่ยาเทวดาเสาร์นี้ทั้งหมดทั้งมวลมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องแอร์ก็จะได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กันในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ